สวัสดีค่ะ ข้อสอบเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อตอนที่สอง ข้อสิบสาม บริษัทผลิตโทรศัพท์แห่งหนึ่งได้ผลิตโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาสองรุ่น คือรุ่น พี หนึ่ง และ พี สอง โดยที่รุ่น พี หนึ่ง จะขายได้กำไรเครื่องละ หนึ่งพัน บาท และรุ่น พี สอง จะขายได้กำไรเครื่องละ ห้าร้อย บาท ในแต่ละวันบริษัทตั้งใจจะผลิตโทรศัพท์รุ่น พี หนึ่ง ไม่น้อยกว่า แปดสิบ เครื่อง และผลิตรุ่น พี สอง ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เครื่อง ถ้าบริษัทมีความสามารถในการผลิตโทรศัพท์ทั้งสองรุ่นรวมกันในแต่ละวันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง แล้วบริษัทจะได้กำไรสูงสุดจากการผลิตโทรศัพท์ทั้งสองรุ่นเป็นจำนวนเท่าใด วิธีทำนะคะ จากข้อมูล จากข้อมูล ที่กำหนดให้ สามารถ สรุปได้ เป็นตาราง ดังนี้ เรามาสร้างตารางกันนะคะ ก็คือ มี พี หนึ่ง โทรศัพท์รุ่น พี หนึ่ง และโทรศัพท์รุ่น พี สอง อันนี้คือกำไรต่อเครื่อง โทรศัพท์รุ่น พี หนึ่ง ได้กำไรต่อเครื่องคือ หนึ่งพัน บาท ส่วน พี สอง ได้ ห้าร้อย บาท จำนวนที่ผลิต ก็คือรุ่น พี หนึ่ง เราจะให้เป็น X นะคะ รุ่น พี สอง เราจะให้เป็น Y ค่ะต่อไปนะคะ เป้าหมายที่เราต้องการนะคะ ก็คือได้กำไรสูงสุด ให้ P คือกำไร เพราะฉะนั้น P เท่ากับ หนึ่งพัน x บวกกับ ห้าร้อย y อันนี้เราจะให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเงื่อนไข ที่กำหนด ก็คือ หนึ่ง ผลิตโทรศัพท์รุ่น พี หนึ่ง ไม่น้อยกว่า แปดสิบ เครื่อง จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ ต่อไป สอง ก็คือผลิตโทรศัพท์รุ่น พี สอง ระหว่าง ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เครื่อง จะได้ ห้าสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย สาม ผลิตโทรศัพท์รุ่น ผลิตโทรศัพท์ทั้งสองรุ่น รวมกัน ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง จะได้ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จากเงื่อนไขทั้งสามข้อดังกล่าว จะหา x และ y ที่ทำให้ p มีค่ามากที่สุด เรามาวาดตารางกันนะคะ จะได้เป็นแกน x นี่คือแกน y อันนี้คือแกน x ส่วนอันนี้คือแกน y อันนี้ของเราจะเป็นศูนย์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ อันแรกของเราก็คือ x เท่ากับ แปดสิบ ก็คืออยู่ประมาณ ตรงนี้ x เท่ากับแปดสิบ มาวาดเส้นกันนะคะ ชึบ ร้อยห้าสิบ ผ่านไปฟืบไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ตรง ต่อไป ตรงนี้ก็คือ แปดสิบ ห้าสิบ ตรงนี้ก็คือ แปดสิบ เจ็ดสิบ ส่วนตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ x บวก y เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปนะคะ จากรูป จากรูปด้านบนนะคะ จุดมุม ของ อาบริ บริเวณ ที่เป็นไปได้ ตามเงื่อนไข คือ แปดสิบ ห้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ต่อไปนะคะ นำจุด เหล่านี้ ไปตรวจสอบ เพื่อ หาค่า P ที่ มากที่สุด อันแรกก็คือ แปดสิบ ห้าสิบ P เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ แปดสิบ บวก ห้าร้อย คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน ส่วน อันนี้ก็คือ แปดสิบ เจ็ดสิบ จะได้เป็น P เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ แปดสิบ บวก ห้าร้อย คูณ เจ็ดสิบ เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อไปก็คือ หนึ่งร้อย ห้าสิบ P เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งร้อย บวก ห้าร้อย คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดังนั้น แสดงว่า กำไร จะ มากที่สุดเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นข้อนี้ตอบ คอควายนะคะ ขอบคุณค่ะ